สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเอ่อประจำ ครึ่งเดือนหลังนะคะ เป็นการอ่านดวงความรักการงานทั่วไปขอโทษนะขออนุญาตขยับกล้อง การงานทั่วไปการเงินอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วแต่ไพ่จะขึ้นนะคะ ก็แต่จะใช้ไพ่ใบชานะคะ ในการเปิดก่อนนะว่าคุณควรทราบอะไรหรือว่ามีข้อความอะไรที่กำลังส่งถึงคุณอยู่นะคะก็มีความแบบอยากโชว์ดอก กล้วยไม้หวาย <laughs> มันเพิ่งออกดอกที่หน้าบ้านนะคะ แต่ว่ามันหักกระต่ายก็เลยเด็ดมันมาไว้ในนี้นะอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ว่าคุณเนี่ยจะได้รับข้อความอะไรหรือว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเกี่ยวกับสองสัปดาห์สุดท้ายในเดือนมิถุนายนนี้บ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเดือนใหม่คือเดือนกรกฎานะ เดือนหน้ากระต่ายก็จะมาอัปเดตเป็นดวงรายเดือนให้นะคะ อย่าลืมเข้ามาดูกันก็แล้วกันเนาะส่วนใครที่ติดตามอยู่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะคะ เรามีคลิปอื่นๆที่น่าสนใจในช่องของเราด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้พลังงานของความ younger woman นะคะ dealing or relationship with a younger woman นะคะ เดี๋ยวขอใช้ accent นิดนึงนะ เดี๋ยวคนอื่นจะหาว่ากระต่ายจะใช้ accent ภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ <laughs> บางคนก็มาบูลลี่ภาษาอังกฤษเราอะไรอย่างนี้ถูกไหมบางคนก็แบบโอ๊ยสำเนียงไทยค่ะ ถ้าฉันพูดพอฉันพูดภาษาอังกฤษแบบสำเนียง British หรือว่า American อย่างนี้พวกคุณก็บูลลี่อยู่ดี <laughs> วันนี้ก็เลยนะ เออ คุณได้ไพ่ Younger Woman นะคะ คุณจะได้ดีลกับเด็กสาว หรือคนที่อายุน้อยกว่า หรือกับน้องสาวอย่างนี้ก็ได้นะ มันจะมีเรื่องให้ต้องดีลกัน อาจจะเป็นเรื่องที่บ้าน เรื่องครอบครัว เรื่องงาน เรื่องแล้วแต่นะคะ เป็นเรื่องชีวิตทั่วไปก็ได้ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยจะมีเด็กสาวคนนี้นะคะ ที่คุณจะต้องอาจจะต้องอยู่ในความดูแลของคุณ หรือแม้กระทั่งลูกน้องที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ เขาไม่ได้บอกว่าดีหรือร้าย แต่ว่าไพ่ขึ้นมาว่าจะมีคนคนนี้แหละนะคะ ที่เข้ามาโดดเด่นในพลังงานของคุณในช่วงสองสัปดาห์นี้นะคะ โอ้นะคะ good advice from a wise person นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณอะดูแลน้องสาวที่อายุแบบมันห่างแกปมันห่างอายุมันห่างกันมากเงี้ยอย่างเช่นว่าคุณห่างกับเขาสิบกว่าปีอย่างเงี้ยเขายังเป็นวัยรุ่นแต่คุณอะเป็นวัยทำงานแล้วอะไรเงี้ยเออคุณอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเด็กเจน เด็กเจนใหม่ๆอะเขาอาจจะเกิดเจน Z คุณอาจจะเกิดเจน Y อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันก็คนละเจนกันอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ ก็เดี๋ยวคุณจะได้รับคำแนะนำนะคะจาก คนที่มีความรู้ครู เอ่อโค้ช coaching อะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวจะได้รับคำแนะนำดีๆจากคนคนนี้นะคะอ่ะคราวนี้มาดูอีกสักใบสิว่าเกิดขึ้นเรื่องอะไรที่คุณจะต้องรับทราบหรือมีเรื่องอะไรให้คุณได้รับรู้นะคะ ladder นะคะ climbing towards success นะคะ ก็เดี๋ยวคุณจะได้ สิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยในเรื่องของการคำแนะนำ แล้วคุณเอาไปปฏิบัติเนี่ยไพ่ขึ้นมาบอกว่ามันจะสำเร็จนะคะ กับสิ่งที่คุณปฏิบัติ คุณอาจจะต้องใช้จิตวิทยาหรืออะไรบางอย่างจากคนเนี้ยที่เขามาบอกคุณนะคะอืมหรือไม่แน่นะ คนคนนี้ก็ได้ อายุน้อยกว่าคุณอาจจะเป็นหัวหน้าแต่อายุน้อยกว่ายังเป็นเด็กนะคะ แต่เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เก่งอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าคุณเปิดใจรับคำแนะนำจากเขาในเรื่องของการงานหรืออะไรก็ช่างเนี่ย คุณอาจจะสำเร็จก็ได้นะคะ เช่นว่าคุณอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบช่วงวัยเดียวกับกระต่ายอะเป็นช่วง Gen ไหนอะ Gen Y เหรอเราอะเออ <laughs> Gen X อะไรก็ว่าไปนะ เออ มัน X Y Z เนาะ เออ เราก็อาจจะเป็น Gen X หรือ Gen Y อย่างเงี้ย ซึ่งเราอาจจะไม่ได้ เก่งในเรื่องของเทคโนโลยี แต่ว่าเราอาจจะต้องมีการใช้เรื่องของเทคโนโลยีออนไลน์นะคะ โซเชียลอะไรอย่างเงี้ย เด็กคนนี้ผู้หญิงคนนี้อาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณแล้วทำให้มันสำเร็จก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีความรู้เป็นเด็กแต่มีความรู้เรื่องราวเหล่านี้ที่เราไม่ค่อยเข้าใจแล้วเขามาช่วยก็เลยทำให้คุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่าทำให้งานมันเสร็จนั่นเองเนาะ อ่ะ คราวนี้มาดูกันดีกว่านะคะว่าไพ่ cosmic อยากบอกอะไรนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของคุณในช่วง สอง สัปดาห์สุดท้ายนี้นะคะ Mercury retrograde นะคะ Electronic issue communication issue นะคะ review everything นะคะเอ่อมันจะมีเรื่องการผิดพลาดทางเทคนิคบางอย่างนั่นแหละ แล้วมันทำให้ข้อมูลของคุณอะ พลั่งพลายกระจายอย่างนี้ก็ได้ หรือคุณไปทำงานพลาดแล้วกดกดส่งอีเมลผิดนะคะ หรือว่าส่งอะไรผิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้มันเป็นเรื่องของความผิดพลาดทางเทคนิคอะ น้องคนนี้จะเข้ามาช่วยคุณ หรือแม้กระทั่งคุณทำงานในระบบ แล้วคราวนี้คุณไปจัดการสินค้า คุณเอ่อเข้าไปคลิก แล้วคราวนี้ system มัน error ใช่ไหม ระบบมัน error อะไรเงี้ย หรือ human error อย่างงี้ก็ได้เนาะ ด้วยเพราะว่ามันเป็นช่วงของ Mercury retrograde นะคะ มันเป็นช่วงที่มนุษย์คนเราเนี่ยก็อาจจะมีความแบบ error ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น ดูเหมือนว่าจะมีคนเข้ามาช่วยคุณนั่นแหละนะ ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะ มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้เนาะ อ่ะ คราวนี้เพิ่มอีกนะคะว่าไพ่ cosmic อยากบอกอะไรนะคะ Vacation นะคะ You will be traveling soon คุณกำลังจะได้รับการเดินทางในเร็วๆนี้ หรือไปท่องเที่ยว หรือคุณทำงานมาจนหนักจนเหนื่อยหมด season นี้แล้วนะคะ จนแบบ low season แล้วคุณก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ เจ้านายลูกน้องก็เลยเข้ามาแล้วบอกว่าพอเถอะพี่อะไม่ไหวแล้ว พี่ควรจะได้ไปพักนะคะ ก็อาจจะเป็น ความผิดพลาดตรงเนี้ยทางเทคนิคอะความขัดข้องตรงเนี้ยอาจจะสร้างความผิดพลาด แต่มันก็นำพาซึ่งการที่คุณได้หยุดพักนะคะ ได้เบรกนั่นเองนะคะ คุณก็เลยอาจจะตัดสินใจว่าเอองั้น งั้นไม่ไหวแล้วแหละ มัน error แล้วนะคะ ลองไปพักผ่อนสมองดูอะไรประมาณนั้น ก็ดูเหมือนว่าคุณจะได้ไปเที่ยวนะ หรือคุณเพิ่งรู้ก็ได้นะคะ ว่าตัวเองนะคะ ท้องหรือคุณกำลังจะตั้งครรภ์นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากมีลูกมานานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาเลย ทำงานเยอะ ทำงานหนัก ไม่ค่อยมีเวลาเจอหน้าแฟน เจอหน้าสามีอะไรอย่างเงี้ย ก็มองดูว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในการที่คุณนะคะ จะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็มีช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็น้องก็มาพอดีนะคะ เป็นแบบนั้นก็ได้ หรืออีกในนึง มีคนเอาข้อมูลของคุณนะคะ ไปแพร่งกับแพร่งพรายให้คนอื่นได้รับรู้ว่าอุ๊ยเอาไปซุบซิบหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ว่าเอ่อว่าคุณน่ะท้องหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ จะมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น แต่มันไม่ได้ดูแล้วมันไม่ได้เป็นในทิศทางที่มันแย่นะคะ แต่มันเป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากกว่า อืม อ่ะ คราวนี้มาดู ได้ อินในเรื่องของเอ่อความรักความสัมพันธ์ relationship ของคุณนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ในช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ Nothing has gone wrong ไม่มีอะไรผิดพลาดทั้งนั้นแหละ อ่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเออ มันพลาดอ่ะ มันน่าเสียใจ แต่ไพ่บอกว่าความผิดพลาดครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไพ่มาบอกว่าต่อให้มันเกิดความผิดพลาดหรือทำอะไรผิดพลาดไป มันไม่ผิดนะคะ ไม่มีอะไรที่ผิดพลาดนะ Trust this process นะคะ This connection is divinely time นะคะ มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันถึงเวลาที่จะต้องเกิด อย่างเช่นที่กระต่ายบอกคือ คุณทำงานมาเยอะแล้ว เหนื่อยเยอะแล้ว ไม่เบรกไม่พักเลยเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องฟังเสียงร่างกายของคุณนะคะ ร่างกายอยากพักผ่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายมันก็เลยทำอะไรแบบให้คุณเกิดความผิดพลาด แล้วก็ถอดใจอะไรเงี้ย เพื่อที่คุณจะได้พักผ่อนบ้างนะคะ ไพ่ก็เลยขึ้นมาบอกว่า แต่ความผิดพลาดนี้เนี่ยมันไม่ใช่ความผิดที่แบบเกิดจากความผิด แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกผิด แต่มันเกิดจากความผิดที่เป็นสัญญาณเตือนว่าคุณต้องหยุดได้แล้วนะคะ อืม หรือถ้าพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ไพ่ก็บอกว่าไม่มีอะไรผิดพลาดทั้งนั้นแหละ ให้เชื่อในขั้นตอนของการจัดการของจักรวาลนะคะ อย่างเช่นว่าคุณตั้งใจ คุณตั้งมั่นว่าคุณเออจะได้ท้องหรือว่ามีน้องสักทีอะไรเงี้ย ไพ่บอกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลา แต่คุณอะไม่ต้องกังวลไป มันเป็นช่วงโปรเซสที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่นะคะ อืม คนรักคุณก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาอะไรเงี้ย ก็อย่าเพิ่งไปเครียดไปกังวลหรือว่าไปซีเรียสอะไรมากนะคะ ไพ่ขึ้นมาว่า patient นะคะ ให้อดทนนะ something still need to be deal with For this connection to manifest นะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่รอการแก้ไข รอการปรับปรุง รอการควบคุมอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของ mental health เรื่องของเอ่อความรู้สึกอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณเครียดหรือทำงาน over ทำงานเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะนะคะทำให้ร่างกายอ่อนแอได้ นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ความเครียดสะสม ก็ไม่สามารถที่จะตั้งครรภ์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ขึ้นมาบอกว่าให้อดทนนะคะ อืม มันจำเป็นที่คุณจะต้องเข้ามาเพื่อที่จะควบคุมอะไรบางอย่าง ถ้าคุณต้องการอะไรบางอย่าง คุณก็ต้องโฟกัสแล้วก็ควบคุมสิ่งนั้นนะคะ แต่ถ้าคุณจะต้องการงานเนี่ย คุณก็ต้องคงให้เวลากับงาน แต่ถ้าคุณต้องการมีน้อง คุณก็ต้องให้เวลากับการ หรือขั้นตอนของการมีลูก <laughs> เข้าใจความหมายเนาะ เออ การจะมีลูกมีได้ยังไงอะ มันก็ต้องมีขั้นตอนถูกไหม แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาให้ขั้นตอนนั้นเลย คุณจะไป expect ที่จะมีลูกได้ยังไง มันก็ไม่มีถูกป่ะ เออ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ต้องอดทนนะคะ รอคอยว่า เออ เมื่อถึงเวลาก็เมื่อนั้น Stay optimistic นะคะ ให้คิดบวกเข้าไว้นะ เออ ถ้าเวลานี้มันยังไม่ใช่นะคะ ก็ถึงเวลามันก็คงใช่เองเนี่ย เหมือน ladder ขึ้นมา มันกำลังเป็นบันไดที่กำลังไปสู่ความสำเร็จหรือสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือว่าเรื่องของความรักหรือครอบครัวนะคะ คำว่า patient ขึ้นมาพร้อมกับ good advice กระต่ายมองว่าคุณอาจจะได้เบรกพักงานนะคะ ไปเจอคุณหมอ ได้คุยกับคุณหมอที่เป็นผู้หญิงคนนี้ก็ได้นะคะ เขาอาจจะเข้ามาช่วยเพื่อที่จะทำให้คุณน่ะผ่อนคลาย แล้วก็เตรียมตัว เตรียมพร้อมให้ความรู้เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ก็ได้ เพราะฉะนั้นคิดบวกเข้าไว้ บันไดสู่ความสำเร็จเหลืออีกไม่ไกลนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าคนรักของคุณเป็นยังไงบ้าง ความรักของคุณเป็นยังไงได้บ้าง แต่ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะ เออ มันอาจจะเป็นเรื่องของความเครียด ความกดดันจากที่ทำงานมากกว่าที่คุณมีนะคะ กระต่ายก็เลยแบบ อ่ะ มาดูกันว่าคุณกับเขาจะเป็นยังไงกันบ้างในช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนนะคะ ถ้ามีอะไรที่จะต้องแนะนำกระต่ายก็จะพูดในคลิปนี้เลยนะ อืม อ่ะ ขอไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ขอไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภ ขอพลังงานให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ขออนุญาตเปิดพลังงานให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ อืม เป็นเรื่องของความคิด การพยายามคิดให้มันแบบได้คำตอบอะไรอย่างเงี้ย หรือการคิดคิดคิดวนไปวนมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ พลังงานของคุณดูแบบคิดเยอะ อืม เป็นเรื่องของการแข่งขัน เรื่องการเอาชนะ หรือความขัดแย้งในหัวก็ได้ หรือการหาคำตอบให้กับตัวเอง พยายามที่จะตกลงกับตัวเองให้ได้ว่าจะเอายังไงอะไรประมาณนั้นนะคะ อืม ความคิดอีกแล้ว เป็นเรื่องของความคิด ความมี passion ไดของคุณอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการแข่งขันอย่างนี้ก็ได้นะ เปิดตัวสินค้าใหม่อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็คุณรอให้ธุรกิจของคุณคลอดออกมา หรือคาดหวังว่าธุรกิจจะออกมาในรูป หรือการเปิดบริษัทออกมาในรูปแบบที่ดีงามอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่อาจจะมีช่วงของความผิดพลาดในบางอย่างนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยอาจจะต้องคิดมากคิดเยอะหรือเปล่านะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการตั้งครรภ์จริงๆเนี่ย กระต่ายก็มองว่าคุณอะพยายามที่จะหาคำตอบให้กับตัวเอง หรือว่าหาวิธีการ แต่ก็ขัดแย้งกับตัวเองกับหลักการอะไรประมาณนี้ค่ะ เออ มีลักษณะแบบนั้น แต่อันนี้เราถามถึงเรื่องของความรักเนาะ กระต่ายมองว่าก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของความรัก เรื่องของคนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะกำลังงอนสามีงอนแฟน เพราะเขาอาจจะไม่มีเวลาให้ หรือว่า เอ่อ คุณกับเขาทะเลาะกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดูซิพลังงานของเขาเป็นยังไงได้บ้างนะคะ สามีคนรักของคุณหรือแฟนของคุณ คนที่คุณมาถามถึงนะคะ อืม เขากำลังหาข้อมูลอยู่นะ ถ้าคุณคิดว่าเขาไม่ ไม่สนใจไม่อะไร จริงๆเขาก็หาข้อมูลในสิ่งที่คุณต้องการอยู่นะคะ ช่วยกันหาคำตอบ ช่วยกันหาข้อมูล ช่วยกันสืบอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งสืบเรื่องของคุณ อย่าคิดว่าเขาไม่สนใจนะ เขาสืบอยู่นะคะ อืม เขาจริงๆแล้วเขาพยายามเตรียมความพร้อมแล้วเขาก็พร้อมนะ ถ้าเขาจะต้องเป็นคุณพ่อจริงๆ คือเขาเตรียมเงินไว้ก้อนหนึ่งแล้วนะคะ เขาพร้อมที่จะเป็นคุณพ่อ แล้วก็ดูข้อมูลว่าเขาจะต้องดูแลลูกยังไง ดูแลคนรักยังไง ดูแลคุณยังไงในช่วงที่คุณตั้งครรภ์นะคะ แต่ว่าเขาไม่อยากจะเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาอยู่ในหัวเขามากเกินไปจนไม่เป็นอันทำอะไร เขาก็เลยอาจจะดูแบบปล่อยวาง ดูสบายๆ ดูไม่ได้คอมมิตกับคุณมาก เป็นเพราะว่าเขาไม่อยากคุย เพราะเหมือนคุณมีพลังงานของเอ่อความขัดแย้งในตัวของคุณอยู่ เขาก็เลยไม่อยากจะทะเลาะกับคุณอย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย โดยพลังงานของเขาเองเนี่ย คือเขาก็ตั้งใจทำงาน ทำดูแลธุรกิจ ดูแลในสิ่งที่เขามีนะคะ สืบหาข้อมูล ค้นหาอะไรต่างๆ ที่คุณอยากจะได้ก็ได้เนี่ย คุณพยายามคิดเพื่อหาคำตอบอะไรบางอย่าง เขาเองก็ช่วยคุณคิดอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ช่วยนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้แบบมานั่งคิดทั้งวันทั้งคืนเหมือนคุณไง เขาจะมีช่วงที่เขาต้องได้ผ่อนคลายอะไรเงี้ย เออ บางครั้งเขาก็อาจจะดูเป็นอิสระ แต่เขาไม่กลัวนะ คุณอาจจะกังวลก็ได้นะคะ กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เช่น ธุรกิจใหม่ที่จะเกิดขึ้น เขา คุณอาจจะกังวลในเรื่องของเอกสารนะคะ ใบอนุญาต แต่ตัวเขาเนี่ยก็ช่วยอยู่เนาะ เออ แต่ถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย เออ การตั้งครรภ์อะไรเงี้ย ตัวเขาก็ช่วยเหมือนกันนะคะ พยายามที่จะไม่กลัวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น อืม เขากล้าที่จะไปต่ออะ อ่ะ คราวนี้มาดูกันว่าตัวเขานะคะ รู้สึกกับคุณยังไงได้บ้าง คนของคุณตัวเขารู้สึกกับคุณยังไงได้บ้าง คนรักแฟนคุณสามีคุณนะคะ ภรรยานะ เขารู้สึกกับคุณยังไง โอ้ เขามีความสุขมากนะ การที่เขาได้รับข่าวดีตรงนี้ หรือว่าการที่คุณกับเขาจะมีอะไรร่วมกันอะนะคะ อืม เขามีความสุขมาก เขารอคอยเวลานี้มานานมากแล้วนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เขาแบบ อืม ถึงเวลาที่เขาจะได้สักทีอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาลงทุนลงแรงลงใจนะ แล้วก็จริงจังกับสิ่งนี้ แล้วก็พร้อมที่จะทำงาน แล้วก็ช่วยเหลือคุณณจุดตรงนี้นะคะ ถ้าคุณกับเขามีธุรกิจร่วมกันก็แต่ว่าเขาแฮปปี้มากนะ ต่อให้มันมีช่วงที่แบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาแฮปปี้มาก เขาพร้อมที่จะดูแล พร้อม support คุณ แล้วก็ลงทุนแบบกับคุณแบบ เต็มที่อ่ะ เออ แบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขามีเลยอ่ะ คือเขาอาจจะมีร้อยเขาเก็บให้ตัวเอง สามสิบ แต่อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเขาให้กับความสัมพันธ์นี้ หรือแม้กระทั่งกับธุรกิจ ถ้าคุณมีธุร- ธุรกิจร่วมกัน หรือเวลาอย่างเงี้ยนะคะ เขาขอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาส่วนตัว แต่ว่าอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งวันทั้งหมดเนี่ย คือเขาให้คุณ ให้ความสัมพันธ์นี้ ให้กับธุรกิจนี้นะคะ เขาโฟกัสที่งานดีมาก คือคุณได้แฟนดีนะ ก็แต่ว่านะ คือเขาพยายามปรับสมดุล เพื่อที่จะได้ไม่ทะเลาะกับคุณนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูกัน เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ ก็แต่มองว่าเขารู้สึกว่าคุณเองก็ทำให้เขามีความสุข คุณเองก็โฟกัสที่งานนะคะ เป็นคนที่โฟกัสที่งาน เขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณเงียบๆ ไม่ค่อยบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองให้เขาฟังเลยนะคะ คุณเหมือนกำลังหาทางออกคนเดียว เออ อันเนี้ยเขาเป็นห่วงนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ ไม่สนใจนะ อ่ะ เขากำลังส่อง เขากำลังส่องหรือกำลังติดตามคุณอยู่ก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณดูเงียบๆ เขาเป็นห่วง เขาไม่อยากให้คุณขับรถเองอ่ะ เออ กระต่ายรู้สึกว่างั้น เขาไม่อยากให้คุณขับรถคนเดียว เขาไม่อยากให้คุณทำอะไรคนเดียว เขาอยากจะไปด้วยทำด้วย เป็นล้อเป็นเกวียนให้คุณนะคะ เออ อยากจะทำด้วยอะไรเงี้ย เออ มีลักษณะของการแบบไปด้วยได้ไหม เนี่ย มาแล้วอะไรเงี้ย คือขอโอกาสหรือว่าเราไปด้วยกันอะไรเงี้ย เออ เป็นลักษณะแบบนั้นเหมือนพร้อมรออยู่ตรงนี้นะ มีอะไรก็บอกอะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูว่าแนวโน้มในความสัมพันธ์จะเป็นยังไงได้บ้าง สองสัปดาห์สุดท้ายนี้นะคะ แนวโน้มในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักของคุณ คนที่คุณมาถามถึงเนี่ย แนวโน้มในสองสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงได้บ้างคะ สมดุลค่ะ สุดท้ายคุณก็จะได้รับการรักษาเยียวยาซึ่งกันและกัน หรือตัวคุณนั่นแหละ ที่จะได้รับการรักษาเยียวยาจากเขานะคะ เขาจะพยายามปลอบประโลม ทำให้คุณผ่อนคลาย ถ้าคุณป่วยหรือแพ้ท้อง เขาก็พยายามจะหาโน่นหานี่มาให้นะคะ พาไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย เออ ดูแลดีมาก ดูแลดีมาก คลิปนี้ <laughs> คลิปนี้ก็แต่ดูรู้สึกว่าตัวคุณอ่ะ เขาแบบได้แฟนดีอ่ะ เออ เนาะ แล้วเขาแบบยิ่งการที่คุณแบบมีความเป็นคุณแม่หรือว่าคุณแพ้ท้องหรือว่าคุณมีอะไรแบบเนี้ยคือเขารู้สึกว่าเขายิ่งมี passion กับคุณนะคะเขายิ่งรู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่แบบ passion อะเหมือนในหนังอะเออแบบ เขารู้สึกแบบนั้นอะเขารู้สึกหลงใหลคุณมากกว่าเดิมนะคะโอเคประมาณนี้เนาะชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็แค่ add ไลน์กันเข้ามาส่วนใครที่เข้ามาใหม่ก็ขอบคุณมากๆนะคะรอดูติดตามคลิปรายเดือนประจำเดือนกรกฎากรกฎากันได้เลยนะคะในเดือนหน้ากระต่ายจะมาอัปโหลดช่วงต้นเดือนนั่นแหละเนาะแล้วก็ยังมีคลิปอื่นๆที่น่าสนใจในช่องของเราอยู่ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับแม่หมอเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ